การทำให้ธุรกิจของคุณปรากฏอยู่บน Google นั้นง่ายกว่าที่คุณคิด วิดีโอคลิปนี้นำเสนอข้อแนะนำอย่างคร่าวๆว่า คุณต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อที่จะเริ่มต้น ขั้นแรกก็คือ เรียนรู้ว่าวิธีการทำงานของ Google นั้นเป็นอย่างไร เมื่อคุณใช้ Google คุณเริ่มต้นด้วยการพิมพ์คำค้นหา หลังจากนั้นผลลัพธ์ของคำค้นหานั้นก็จะปรากฏอย่างรวดเร็ว ทางด้านซ้ายมือของหน้านั้น เป็นผลลัพธ์จากการค้นหาแบบปกติ หรือสามารถเรียกอีกนัยหนึ่งว่า Natural Search Result ซึ่งได้มาจากการวิเคราะห์โดยอัตโนมัติด้วยระบบของเราว่า เว็บไซต์ที่เชื่อมโยงมีความเป็นไปได้ที่จะสอดคล้องกับคำค้นหาของคุณมากแค่ไหน คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไข หรือสร้างผลกระทบกับผลลัพธ์เหล่านี้ได้โดยตรง อย่างไรก็ตาม คุณสามารถที่จะส่งผลกระทบต่อรายน้ำข้อความบน Sponsor Links หรือว่าลิงก์ของผู้ให้การสนับสนุนของเรา ซึ่งจะปรากฏอยู่ทางด้านขวามือของหน้าผลลัพธ์ หรือในบางกรณีก็อาจจะปรากฏอยู่ด้านบนสุดของหน้าผลลัพธ์ เมื่อมีคนใช้ Google ค้นหาข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณ คุณสามารถมั่นใจได้ว่า ลิงก์ที่เชื่อมไปถึงธุรกิจของคุณจะปรากฏพร้อมกับผลลัพธ์ของการค้นหานั้น นอกจากนี้คุณยังสามารถที่จะกำหนดว่า คุณต้องการให้โฆษณาธุรกิจของคุณปรากฏที่ใดและเมื่อไหร่ และการเริ่มต้นนั้นก็ง่ายกว่าที่คาดคิดไว้ เริ่มแรกก็คือ คุณจะต้องเจาะจงกลุ่มเป้าหมาย หรือกลุ่มลูกค้าที่คุณต้องการให้เห็นโฆษณาของคุณ คุณสามารถเลือกภาษา สถานที่ตามประเทศ เมือง หรือว่าท้องที่ต่างๆ อาทิเช่น ถ้าคุณมีธุรกิจอยู่ที่กรุงเทพ คุณสามารถเลือกที่จะให้โฆษณาของคุณปรากฏต่อผู้คนที่อาศัยอยู่ที่กรุงเทพเท่านั้น หรือว่าหากธุรกิจของคุณไม่ได้เจาะจงเฉพาะที่เขตใดเขตหนึ่งเท่านั้น โฆษณาของคุณก็จะสามารถปรากฏต่อผู้คนทั่วประเทศไทย ประการที่ 2 เขียนตัวโฆษณาซึ่งแนะนำธุรกิจของคุณ โครงสร้างของตัวโฆษณานั้นประกอบด้วย หัวข้อ ตามด้วยอีก 2 บรรทัดที่มีไว้เพื่อบรรยายสินค้า หรือการให้บริการของคุณ ท้ายที่สุดก็คือที่อยู่ของหน้าเว็บของคุณ หรือว่าที่อยู่เว็บไซต์ของคุณนั่นเอง ประการที่ 3 ก็คือเลือกคำ ซึ่งก็คือคำที่เมื่อพิมพ์ลงไปในช่องค้นหาของ Google แล้วสามารถเรียกโฆษณาของคุณ คำเหล่านี้เรียกว่าคำหลักหรือว่า keywords นั่นเอง คุณควรเลือกคำที่คุณคิดว่าลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณ จะใช้เมื่อต้องการค้นหาประเภทธุรกิจ หรือการให้บริการของคุณ สมมุติว่าถ้าคุณเปิดร้านขายดอกไม้ คุณอาจสร้างคำหลัก อาทิเช่น รับจัดส่งดอกไม้ หากคำหลักของคุณมีความสอดคล้องกับธุรกิจของคุณมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่สนใจในธุรกิจของคุณก็จะมากยิ่งขึ้น ท้ายสุดก็คือการตั้งค่าหรือราคาสูงสุดต่อ1คลิก ที่คุณต้องการจ่ายเมื่อมีคนคลิกที่ตัวโฆษณาของคุณ และงบประมาณรายวันที่คุณต้องการ หนึ่งในข้อดีของ AdWords ก็คือ คุณจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในกรณีที่โฆษณาของคุณปรากฏ แต่ว่าไม่ได้รับการคลิกเมื่อมีคนใช้คำหลักคำใดคำหนึ่งที่คุณเลือกไว้ในการค้นหา อีกนัยหนึ่งก็คือ คุณจะเสียค่าใช้จ่ายก็ต่อเมื่อมีคนคลิกที่โฆษณาที่เชื่อมไปถึงเว็บไซต์ธุรกิจของคุณ ตำแหน่งโฆษณาของคุณที่จะปรากฏอยู่บน Google นั้น ขึ้นอยู่กับการเสนอราคาต่อคลิกแค่เพียงบางส่วนเท่านั้น นอกจากนี้ตำแหน่งโฆษณายังขึ้นอยู่กับความสอดคล้อง ระหว่างตัวโฆษณาของคุณกับคำค้นหาของผู้ใช้ ดังนั้นหากคำหลักและโฆษณาของคุณมีความสอดคล้องกับคำค้นหามากเท่าไหร่ คุณก็จะเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงในการที่จะให้โฆษณาของคุณปรากฏ การใช้ Google AdWords สำหรับโฆษณาธุรกิจของคุณต่างกับการโฆษณาแบบดั้งเดิม AdWords ต่างกับการโฆษณาแบบดั้งเดิม ตรงที่คุณสามารถเป็นคนเลือกว่าเมื่อไหร่และที่ไหนที่คุณต้องการให้โฆษณาของคุณปรากฏ ดังนั้นจะมีเพียงแต่กลุ่มคนที่กำลังค้นหาสินค้าและบริการที่คุณนำเสนอเห็นโฆษณาของคุณ อีกทั้งคุณจะเสียค่าใช้จ่ายต่อการลงโฆษณาก็ต่อเมื่อมีคนคลิกที่ตัวโฆษณาของคุณ คุณยังสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขโฆษณา หรือปิดเปิดแคมเปญของคุณได้ทุกเมื่อ เนื่องจากว่าราคาที่คุณจ่ายขึ้นอยู่กับการประมูล ดังนั้นคุณอาจจ่ายเพียงแค่ไม่กี่บาทต่อหนึ่งคลิก ในการที่จะเรียกผู้เข้าชมมาที่เว็บไซต์ของคุณ คุณสามารถกำหนดค่าใช้จ่ายได้เต็มที่ เนื่องจากว่า AdWords ไม่มีการกำหนดขั้นต่ำของการใช้จ่าย อีกทั้งคุณสามารถรู้ว่าคุณเสียค่าใช้จ่ายสำหรับผู้คนที่เข้าชมเว็บไซต์ของคุณไปทั้งหมดเท่าไหร่ และคุณยังสามารถเปลี่ยนแปลงงบประมาณรายวันตามที่คุณต้องการ ดังนั้น Google AdWords จึงเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่ยอดเยี่ยมสำหรับธุรกิจทุกขนาด คุณพร้อมหรือยังที่จะปรากฏอยู่บน Google กรุณาไปที่ adwords.google.co.th และสร้างบัญชี AdWords ของคุณวันนี้